สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานซ่อมเสื้อปั๊ม PC35R-8 ปัญหาของปั๊มรุ่นนี้ก็จะหนีไม่พ้นเรื่องแผ่นเปละลายกัดกินตัวเสื้อนะครับทำให้ปั๊มไม่สามารถใช้งานได้นะครับ process ขั้นตอนของทางร้านก็จะทำการสร้าง dimension ของเจ้าตัวแผ่นเปขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็สร้างแผ่นชาร์ปขึ้นมาเพื่อให้รองรับกับแผ่นเปได้พอดี โดยการที่เราจะต้องการทำการคว้านเสื้อเนื้อเสื้อของเจ้าตัวเสื้อปั๊มเก่าออก แล้วก็ทำชาร์ปขึ้นมาประคองเพื่อให้รองรับกับเจ้าตัวแผ่นเปซึ่งมี dimension ตัวใหม่นะครับทำให้เจ้าตัวเสื้อแล้วก็เจ้าตัวเปกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับปั๊มลูกนี้ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ ใช้ระยะเวลาในการซ่อมประมาณ 2-3 วันนะครับทำการประกอบ Assembly เช็ครายละเอียดทุกอย่าง wrapping บล็อกนิ้ว process พวกขั้นตอนเช็ครายละเอียดทุกอย่างนะครับ ก็ประกอบ Assembly test ด้วยการหมุนเบื้องต้น test แรงดันเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับไปให้ลูกค้าใช้งานปลายทางจังหวัดบึงกาฬนะครับ เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊มก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิป โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ